สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่นั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีค่ะ ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการโคจรเดินหน้าเป็นปกตินะคะ หลังจากที่ได้ทำการโคจรถอยหลังหรือโคจรวิปริตมาเป็นเวลาหลายเดือนค่ะ ในจังหวะนี้คือวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2565 เป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสเริ่มเซตตัวเริ่มเดินหน้าส่งผลที่ดีแก่ดวงชะตาอย่างแน่นอนค่ะ เรามาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับข่าวดีจังหวะดีๆในด้านใดกันบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรเดินหน้าเต็มกำลังในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวพระพฤหัสนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะ ในวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2565 จะเป็นจังหวะที่ดาวพระพฤหัสนั้นได้เริ่มเซตตัวเพื่อที่จะเดินหน้าเต็มที่เต็มกำลังในเรือนปุตตะนะคะ แน่นอนว่าส่งผลดีต่อเจ้าลัคนาอย่างแน่นอนค่ะ เพราะดาวพระพฤหัสนั้นเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่นะคะ เมื่อโคจรเดินหน้าเต็มกำลังอิทธิพลดีๆ ความเจริญ ความดีงาม ความก้าวหน้า ความรุ่งเรืองย่อมเกิดกับตัวคุณค่ะ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวกระดุมพระ กระดุมพระหมายถึงการเงิน รายรับรายได้ หมายถึงรายจ่ายได้เช่นเดียวกันนะคะ และยังหมายถึงของมีค่าด้วย ส่วนปุตตะนั้นหมายถึงโชคลาภนะคะ ปุตตะหมายถึงบุตรบริวาร ปุตตะก็หมายถึงเงินได้เช่นเดียวกันค่ะ ปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ ไอเดีย ความคิด การริเริ่มสิ่งใหม่ การลงทุนนะคะ ซึ่งความหมายของคำว่าปุตตะนั้นก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน ปี 2565 ไปจนถึงวันที่ 19 เมษายน ปี 2566 นะคะ จะเป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปีเต็มที่ดาวพระพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปุตตะค่ะ ซึ่งจะส่งผลดีทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความคิดมีองค์ความรู้ใหม่ๆ มีการกระตุ้น มีแรงผลักดันในการทำสิ่งต่างๆ มากมายนะ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากบุตรบริวาร คุณจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ของรางวัลได้ของกำนันมีโชคมีลาภนะคะได้ไปยังที่ที่คุณต้องการจะไป คือเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปในมุมที่ดีอย่างมากเลยนะคะ แต่ใน1ปีที่สมัยได้กล่าวมานั้นก็จะมีบางช่วงค่ะ นั่นก็คือช่วงวันที่ 23 กรกฎาคม 65 จนถึงวันที่ 2 ธันวาคมปี 65 จะเป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสนั้นได้ทำการโคจรถอยหลัง หรือโคจรวิปริตนั่นเองนะคะ ก็อาจจะส่งผลทำให้ในระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานี้ คุณมีความติดขัดในด้านการเงิน มีปัญหากับบุตร มีปัญหากับบริวาร คุณอยากจะริเริ่มต้นทำสิ่งใด มันก็เกิดความล่าช้า หรือเกิดการติดขัด มีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ มีปัญหาในเรื่องของการลงทุนต่างๆนานาค่ะนะใครที่มีดาวพระพฤหัสโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลัง หรือว่าโคจรตกอยู่ในเรือนเสียนะ ถ้าพื้นดวงชะตาคุณเป็นแบบนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็อาจจะยืดยาวคาราคาซัง หรืออาจจะลามมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีดาวพระพฤหัสในพื้นดวงชะตาเข้มแข็งนะคะปัญหาที่คุณได้เจอในช่วงที่ผ่านมานั้น คุณจะสามารถจัดการได้อย่างรวดเร็ว มีไหวพริบ มีปฏิภาณในการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ในวันที่ 3 ธันวาคมอย่างที่สมัยบอกไปดาวพระพฤหัสจะเริ่มเซตตัวเดินหน้าและจะเดินหน้าเต็มที่เต็มกำลังในวันที่ 18 ธันวาคม ปี 65 เดินหน้าอยู่ในเรือนปุตตะครั้งนี้นะคะ อิทธิพลที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้รับจะเป็นไปในทิศทางที่ดีจะเป็นไปในแง่บวกอย่างแน่นอนค่ะ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวของคุณธรรมจริยธรรม ดาวของคุณงามความดี ดาวที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การศึกษาครูอาจารย์แพทย์พยาบาลนะคะดาวที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จความรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ เมื่อได้ทำการโคจรเดินหน้าแม้แต่กระทั่งการเริ่มเซตตัวก็ตามแต่จะส่งผลทำให้เจ้าลัคนานั้นได้รับข่าวดีเข้ามาค่ะ ใครที่มีลูกหลานใครที่มีบริวารคุณจะเห็นได้ว่าลูกหลานหรือบริวารของคุณจะอยู่ในโอวาทมากขึ้น จากเดิมเขาอาจจะเคยถกเถียงแข็งข้อนะคะ หรือว่าขัดแย้งกับคุณ ระยะหลังๆมานี้ก็จะเริ่มเข้าอกเข้าใจคุณ จะเริ่มเชื่อฟังคุณ จะเริ่มปฏิบัติตามคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณจะสามารถควบคุมได้ มีทั้งพระเดชมีทั้งพระคุณในการปกครองคนประมาณนั้นนะคะ และเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีข่าวดีในด้านการเงินด้วย เพราะดาวพระพฤหัสเป็นดาวการเงินของคุณค่ะ เป็นดาวกระดุมพระเป็นดาวปุตตะค่ะ แล้วโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้ คุณจะมีช่องทางทำเงินใหม่ๆ ก่อเกิดเส้นทาง ก่อเกิดช่องทางการทำรายได้ใหม่นะคะ คุณจะมีโอกาสได้ลงทุนได้ต่อยอดได้ขยับขยาย แม้ว่าการลงทุนการต่อยอดจะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นต้องใช้เงินก้อน ต้องจ่ายออกไปก็ตามแต่สุดท้ายแล้ว คุณจะได้เก็บเกี่ยวจากสิ่งที่คุณลงทุนไปอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวนะ ช่วงนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีไอเดียมีความคิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินมากๆค่ะ คุณจะนึกถึงการเงิน คุณจะนึกถึงผลประโยชน์ คุณจะ อยู่กับเรื่องของรายรับรายได้ คุณจะมีการคิด คุณจะมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตดีมากๆเลยทีเดียวนะ ถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกท่านนั้น เป็นนักเรียนนักศึกษาคุณก็อยู่ในช่วงที่มองหาความมั่นคงให้กับชีวิต มองหาสิ่งใหม่ อยากจะทำนู่น อยากจะทำนี่ อยากจะเรียนตรงนี้เพิ่มเติม คุณจะมีความกระตือรือร้น เพราะดาวปุตขออภัยค่ะ เพราะเรือนปุตตะก็เป็นเรือนของอารมณ์ คุณจะมีอารมณ์มุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น คุณจะมีไฟ คือมันจะเหมือนเด็กอะค่ะ จะไม่ใช่เหมือนคนแก่นะ คือไฟของเด็กมันจะเป็นไฟของความอยากรู้อยากเห็น ไฟของการกระตือรือร้น มันจะเป็นอารมณ์นั้นเลยนะ ส่งผลดีมากๆสำหรับใครที่กำลังศึกษากำลังเรียนอยู่ บางคนอยากเรียนต่อ บางคนอยากไปเพิ่มทักษะเพิ่ม skill ให้กับตัวเอง บางคนอยากหางานใหม่ๆทำ อยากเรียนรู้สิ่งใหม่อะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันจะมีมุมที่ดีอย่างมากเลยนะ ส่วนใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกที่อยู่ในวัยทำงาน ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งคนเป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของธุรกิจนะคะ คุณจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนดีมากจากคนรอบข้าง มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับบุตรบริวาร กับหัวหน้างาน กับเพื่อนร่วมงาน คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณจะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ หัวหน้างานจะเอ็นดูคุณมากขึ้น ผู้บังคับบัญชาจะมอบหมายโปรเจกต์สำคัญสำคัญให้คุณทำ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีความคิดมีไอเดียที่ต่างไปจากคนอื่น เป็นความคิดเป็นไอเดียที่ทันสมัย เป็นความคิดเป็นไอเดียที่มันไม่มีใครสามารถที่จะทำได้เหมือนคุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณโดดเด่นมากๆในเรื่องของการงานเลยก็ว่าได้ ใครที่มีกิจการ ใครที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ การเงินการทองก็จะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น การค้าการขายนะคะ ก็จะมีเกณฑ์หมุนเวียนดีมากขึ้นนะคะ ส่งผลที่ดีในเรื่องของการเงินและการงานให้คุณดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ และในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรเดินหน้าครั้งนี้ ดาวพระเสาร์เองก็โคจรเดินหน้าเต็มกำลังเช่นเดียวกัน ไม่พอเท่านั้นยังมีกลุ่มดาวที่ได้โคจรมาอยู่ในราศีธนูมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของคุณอีก นั่นก็คือดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณได้โคจรมาอยู่ในราศีธนูนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาแบบนี้ปากพารวยค่ะ มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากการพูดจากการเจรจา ช่วงนี้คุณคุยงานสำคัญสำคัญได้ ช่วงนี้นะคะ คุณคุยกับใครก็จะมีเกณฑ์ ทำให้ผู้คนคล้อยตามได้ประมาณนั้นเลยนะ พอถัดมาวันที่ 8 ธันวาค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณก็โคจรมาอยู่ในราศีธนู มาอยู่ในเรือนกระดุมพระเช่นเดียวกัน คุณจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากเพศตรงข้าม มีคนรักคู่ค้าคู่สัญญาคอย support ที่ดีค่ะ คุณจะมีเกณฑ์ได้รับการ support อยู่เบื้องหลังด้วย มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณแบบเงียบๆโดยที่ไม่เปิดเผยด้วย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินลับๆ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากความเสน่หาด้วยเช่นเดียวกัน หลายสิ่งหลายอย่างเกื้อกูลดีมากๆ เพราะดาวพระศุกร์ที่มาอยู่ในเรือนกระดุมพระครั้งนี้ ก็มาอยู่ร่วมกันกับดาวพระพุธเป็นคู่ธาตุน้ำอีกค่ะ ส่งผลทำให้การเงินมัน flow ดีมากขึ้น มีเงินกิน มีเงินใช้ มีเงินเที่ยว มีเงินเก็บ มีเงินออม อารมณ์เป็นประมาณนี้เลยสำหรับชาวพิจิกนะคะ และนับตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคมปี 65 เป็นต้นไปที่ดาวเซตตัวเนี่ย ดาวพระพฤหัสจะไม่มีการโคจรถอยหลังอีกแล้วนะ หลังจากนี้ดาวพระพฤหัสจะเดินหน้าเต็มที่เต็มกำลังอย่างเดียวแล้วนะคะ ส่งผลดีต่อด้านการเงินมากๆค่ะ พอวันที่ 16 ธันวาคม ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ ก็โคจรมาอยู่ในราศีธนูมาอยู่ในเรือนกระดุมพระอีก งานที่ทำเงินให้คุณได้มากขึ้น งานที่ทำส่งเสริมทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น คุณอาจจะมีหลายจ็อบหลายหน้าที่หลาย part ก็ได้นะคะ คือธุรกิจการงานมันจะโอเคมากๆเลยนะสำหรับชาวพิจิกนะ จะสังเกตเห็นได้ว่าทั้งดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงิน การที่มีดาวหลายดวงมาอยู่ในเรือนการเงิน นั่นหมายความว่าคุณจะได้เงินจากหลากหลายช่องทางค่ะคุณจะได้เงินจากแหล่งตรงนั้นบ้าง จากแหล่งตรงนี้บ้าง ได้เงินเก่า ได้เงินมีคนมาใช้หนี้ ได้เงินจากการค้า ได้การขาย ได้เงินจากการปล่อยเช่า อะไรอย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแล้วแต่ก่อเกิดผลประโยชน์ทางการเงินให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก หรือถ้าใครยังไม่ได้รับผลประโยชน์ทางการเงินตรงนี้ คุณก็จะมีไอเดียแล้วค่ะ เราจะต้องทำแบบนั้นดีกว่า เพื่อที่จะได้เงิน มีคนนี้มาแนะนำเรา ลองดูดีกว่ามันจะเป็นจังหวะที่คนรอบข้างเกื้อกูลสนับสนุนและแนะนำคุณดีเลยเช่นเดียวกันนะคะ ดาวพระอาทิตย์ทำมุมจตุโกณกันกับดาวพระพฤหัส ซึ่งสองดาวนี้ เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ใครที่ว่างงาน ใครที่ตกงานอยู่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานค่ะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนสายงาน ใครที่อยากจะพัฒนาหรือปรับเปลี่ยนงานของตัวเอง มีเกณฑ์ได้ทำ พอได้ทำแล้วก็สำเร็จแล้วก็ราบรื่นนั่นมั่นคงเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ถือว่าดาวพระพฤหัสที่โคจรเดินหน้าเต็มกำลังในครั้งนี้ ชาวพิจิกได้รับอิทธิพลดีอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ